สวัสดีเช้านี้ทุกๆคนทุกท่านครับผมหลังจากที่ ได้ปลูกไผ่บงหวานนะครับนะครับ มันก็เริ่มมีหน่อขึ้นมาละไผ่บงหวานเท่าที่หลายคนรู้หรือบางคนอาจจะไม่รู้เดี๋ยวเล่าสู่กันฟังนิดนึงแล้วกันนะครับ ไผ่ชนิดนี้เนี่ยจะกินหน่อไม้สดนะครับ ก็คือสามารถที่จะแกะออกแล้วก็กินได้เลย ใช้ทำกับ ขูดแล้วก็กินกับส้มตำได้นะครับ มันก็จะเป็นหน่อไม้สดที่หวานนะครับ กินแล้วก็แบบ อร่อยนะครับเท่าที่ผมเคยกินดูแล้วแบบโอเคมากเลยนะครับโลโลหนึ่งเนี่ย จะอยู่ที่โลละแปดสิบบาท ถ้าในกรณีที่เอาไปขายเป็นหน่อนะครับ แล้วในการปลูกไผ่บงหวานเนี่ยผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเขาจะมีหลายเบอร์ครับ ตั้งแต่เบอร์สองจนกระทั่งถึงเบอร์เก้าเท่าที่รู้มานะครับ ก็ถ้าผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วย หรือถ้าเกิดว่าท่านไหนที่มีข้อมูลเพิ่มเติมก็ คอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนะครับ มีคุณครูพิสุทธิ์นะครับ ครูพิสุทธิ์ท่านอยู่จังหวัด ยโสหรือกาฬสินธุ์ผมไม่แน่ใจผมลืมละ <laughs> ก็เป็นน้องชายของพี่ศักดิ์นะครับ พี่เสมท่านได้ปลูกไผ่บงหวานเยอะเลยนะครับ ถัดจากนั้นท่านก็ ลองเปรียบเทียบดูนะครับว่าท่านท่านบอกว่าเบอร์ที่ออกหน่อเยอะที่สุดนี่จะเป็นเบอร์สองแต่นี้ผมไม่แน่ใจว่าของผมนี่เป็นเบอร์ไหนนะผมคิดว่ามันน่าจะมีพันเดียว แต่จริงๆแล้วพอถามเขาบอกว่ามันจะมีหลายสายพันธุ์นะครับ มีหลายเบอร์นะครับ แล้วก็เบอร์ที่ใหญ่ที่สุดจะเป็นเบอร์เก้าแต่ว่าหน่อมันจะ หน่อมันจะใหญ่หน่อมันจะใหญ่เป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ต้นพันธุ์มันจะอยู่ที่ประมาณสักแค่เนี้ยต้นเนี้ยพันหนึ่งนะครับอันนี้คือน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก แปดสิบบาทถึงเก้าสิบบาทนะครับอันนี้อันนี้เป็นเริ่มเริ่มออกหน่อแล้วนะครับ อืมปกติเขาจะขุดขุดเอาไปแล้วก็เอาไปขายสดนะครับ โลละประมาณแปดสิบบาท เนี่ยครับถ้าถ้าถ้าเป็นใหญ่กว่านี้มันจะเป็นแค่ต้นพันธุ์มันก็ต้นละพันนะครับ เห็นพี่เพนท่านก็ซื้อมาเหมือนกัน อันนี้ก็ถือว่ายังเล็กอยู่นะครับอืม อันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสักเบอร์สองหรือเปล่าไม่แน่ใจครับเท่าเท่าที่คุณครูพิสุทธิ์ท่านบอกว่าหน่อที่มันจะออกดกและออกดีก็จะเป็นเบอร์สองครับเบอร์สามจะใหญ่ขึ้นมานิดนึง นะครับ ประมาณนี้ครับเริ่มที่จะได้ผลละวิธีการปลูกก็ไม่ได้ยากครับ แค่ตัดเอากิ่งประมาณนี้ครับ ไปลองชำมันก็จะขึ้น นะครับเป็นเรื่องของไผ่บงหวานนะครับเช้านี้มันเริ่มออกแล้วครับเอาแกบดำและกากมันมาใส่ ทางนี้ครับอืม เริ่มแทงออกมาเรื่อยๆแล้ว
นี่แหละ
อืมออกมาแล้ว ทางนู้นก็ออกขึ้นมา
โอ้สวยมาก
ทางนู้นก็ออกครับ
นี่
นี่ครับถ้าเอามาเอาดินเอาอะไรมาถมไว้เนี่ยมันจะเขาเรียกว่าหน่อไม้หมกนะครับเอาไปถมไว้แบบนี้มันจะอ่อนครับ มันจะไม่แข็ง นะครับ มันต้องถมไว้แบบนี้เรื่อยๆหรือบางครั้งส่วนใหญ่ก็จะเอาปิ๊บมาคุมแล้วก็เอาฟางใส่ นะครับ แล้วคนเราจะเรียกว่าการหมกหน่อไม้ นะครับ ไผ่บงหวานครับเช้านี้ก็ลองไปหาลองมาซื้อกันดูนะครับ ลองชิมดูนะครับโลนึงจะแพงครับอยู่ที่โลละแปดสิบบาท ถ้าเป็นหน่อไม้สดนะครับ มันกินสดได้นะครับ โอเคครับผมสวัสดีทุกคนครับเช้านี้ครับ